อ่ะเป็นไงบ้างคะพี่กบเห็นบอกผอมลงใช่ไหม
หน้าตอบเลยใช่ไหม
นี้ ค่ะ
ก็จากที่ออกงานมาหลาย ๆ ครั้งค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าโหแก้มเราใหญ่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางครั้งถ่ายรูปออกมาก็คืออาจจะเป็นว่ามันถึงจุดแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องผอมลงอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับการทำงานใดๆทั้งสิ้นคือตอนนี้มีงานแค่พิธีกรแล้วก็งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกแบบเคยตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดจะมีน้องอีกคนควรจะผอมให้ได้เท่ากับตอนก่อนท้องนาดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า เราผอมดีกว่า3 โลครึ่งแล้วค่ะ
3 โลครึ่งทำยังไงบ้างคะพี่กบ
ประมาณ3 โล ก็ควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะทุกวันเลยค่ะที่นาดาหลับเราก็จะลงมาข้างล่างแล้วมาวิ่ง
พี่การ ค่ะ
วิ่งวิ่งเป็นเวลา1 ชั่วโมงทุกวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารให้เป็นแบบจำกัดให้มันน้อยลงน้อยมื้อแต่น้อยปริมาณน้อยแต่ว่าหลาย ๆ มื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยได้เยอะค่ะลงเยอะ
พี่บุ๊กปลื้มไหมพี่ภรรยาแบบผอมลงสวยขึ้น
รู้สึกว่าพอใจ พี่บุ๊กเหรอคะพี่บุ๊กบอกเออผอมลงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกดีแล้วดีแล้วลดเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่าลดแล้วเขาก็คงแหมผู้ชายอะนะ <laughs> ลดนิดนึงก็ดีค่ะ
ตอนนี้พอใจหรือยังคะพี่กบหรือยังอยาก
ยังเหลืออีกประมาณ 2-3 กิโลอยากได้อีกอะค่ะก็ยังคงทำต่อไป
แสดงว่าเตรียมจะมีน้องหรือเปล่าเขาบอกว่า จะต้องผอมลง
ก็เดี๋ยวรอผอมกัน
แสดงว่าคิดไว้ว่าอยากจะมี
ค่ะ
มีแพลนแล้วกับพี่โบคุยกันหรือยังคะพี่กบ
ก็เดี๋ยวสักปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ